ครับ ตอนนี้เรามาเจอกอริลลาน้อยอีกแล้ว เขากำลังจะทำอะไรต่อไป
จะใส่กางเกง
กอริลลาน้อยจะใส่กางเกง
อ่าครับผมเดี๋ยวตามผมมานะครับ มันผมจะพามาดูสิ่งหนึ่ง ที่เรียกว่าต้นไม้นะครับ แต่มันก็อาจจะเป็นธรรมดาของคนแถวนี้ แต่สำหรับผมอาจจะเริ่มตื่นเต้นก็ได้ เพราะว่าที่บ้านผมปลูกกล้วยเหมือนกัน โอ้พี่แอ๊ เห็นไหมครับ ต้นกล้วยเนี่ย ถ้าเกิด ปลูกในที่ดินดำน้ำชุ่มทั่วไปเนี่ย มันจะเป็นต้นที่มีขนาดใหญ่ มีผล ดกๆแต่เมื่อปลูกบนน้ำตกหรือว่ากลางป่าเขาเนี่ย ถ้าเห็นว่าต้นกล้วยเนี่ย เหมือนกับยาโย่งครับ คือ คือว่ากินอิ่มมากเกินไปหน่อย สภาพต้นไม้ก็สูงมากเลยแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันมีลูกเนี่ย ถ้าเกิดไม่ตัดต้นเนี่ย ก็ปีนไปเอาไม่ได้นะครับ พอดีที่ผมเอามาพูดเพราะยังไงดี ผมคนกรุงเทพครับ ผมก็เลยไม่เคยเห็นเลยตื่นเต้น เลยอยากนำเสนอครับ จัดให้ครับ ขอบคุณมากนะครับ